สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องวิพอร้านบ้านปัญญานะคะ พามาให้ดูอีกแล้วนะคะ เป็นม้านั่งนะคะสำหรับม้านั่งอันนี้เป็นไม้สักนะคะ คุณผู้ชมเป็นไม้สักแล้วก็ทำสีเสี้ยนขาวนะคะ จะให้ดูว่าตรงนี้นะคะเขาจะทำเป็นแบบ มนๆแบบนี้นะคะ การต่อไม้ลักษณะนี้ก็คือมันพูดง่ายๆว่าเวลาเราจะไม่ต้องไปกระเตะอะไรตรงนี้นะคะ การต่อไม้แบบนี้ก็ค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็จะปลอดภัยกับเรานะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่ร้านเนี่ยมีอยู่2ไซส์นะคะ คือตัวนี้นะคะยาว 2 เมตร แล้วก็ตัวนี้ยาวเมตร50ส่วนความลึกตรงนี้เท่ากันนะคะ40เซนติเมตรแล้วก็ความสูงตัวนี้ก็เท่ากัน47เซนติเมตรนะคะ ไม้เนี่ยเดี๋ยวน้องวิภาวัดให้ทีค่ะไม้ที่เราใช้ทำปกบนตัวนี้นะคะ น่าจะหนาประมาณ1นิ้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเท่าไหร่เอ่ยวัดตรงๆลูกใช่เลยค่ะ คุณผู้ชมประมาณ1นิ้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหงายข้างล่างให้พี่ดูนิดนึง สำหรับด้านล่างนะคะตรงนี้ขามันนะก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะคะ ความแข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากเลย เพราะว่า มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่ามันแข็งแรงยังไงเนี่ยมาลองนั่งดูที่ร้านได้เลยนะคะ เรารออยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการทำให้สูงกว่านี้ หรือว่า สั้นมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างๆนะคะ คุณผู้ชมด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามน่าใช้ปลอดภัยเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องจะกลัวว่าเดี๋ยวเดินไปกระเตะมันแต่ว่าแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบแบบเหลี่ยมๆอาจจะมีตรงนี้เลยมาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วแต่ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย หรือว่าอย่างบางคนเนี่ยดูแล้วเกิดไอเดียอาจจะทำเป็นที่ตั้งพระหมายถึงว่าตัวนี้ตัวหน้าเนี่ยก็คือเตี้ยแค่นี้ตัวที่2ยกสูงตัวที่3ข้างหลังคือยกสูงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วมาพบกันที่ร้านบ้านปัญญาเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้านบ้านปัญญาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ